หม้อเดือดแล้วนะครับผม หม้อเดือด ตามไปนิดนึงนะครับ มาดูวิธีต้มน้ำเก๊กฮวยนะครับผม ต้มน้ำเก๊กฮวยกินเองนะครับ แล้วก็ใส่เตยหอมลงไปครับผม อันนี้ก็จะเป็นดอกเก๊กฮวยนะครับ ใส่ดอกเก๊กฮวยลงไป ต้มให้ออกสีนะครับผม ออกสีแล้วเราก็จะมากรองนะครับ เดี๋ยวรอให้หม้อเดือดนะครับ เดี๋ยว หม้อเดือดแล้วนะครับผม หม้อเดือดแล้วทีนี้เราก็จะไปกรองกันนะครับ ไปกรองเอาแต่น้ำนะครับผม กรองกันเลยครับ กรองแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลนิดนึงนะครับผม ใส่น้ำตาลนิดนึงก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ กินได้ ง่ายๆเลยนะครับผม ต้มน้ำเก๊กฮวยนะครับ หอม สีสันสวยงามหอมมากนะครับผม เติมน้ำตาลไปนิดนึงนะครับ ตาลไปนิดนึงนะครับ ไม่ต้องหวานมากนะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะครับผม อันนี้เราก็จะปล่อยให้เย็นนะครับ ทีนี้ ปล่อยให้เย็นก็ตักใส่แก้วนะครับ เติมน้ำแข็ง ดื่มคลายร้อนได้เลยครับ เมนูคลายร้อน